Breaking news.
Breaking News ค่ะเกาะติดคดีบิ๊กโจ๊กติดสินบนกรรมการปปช โดยก่อนหน้านี้อดีตลูกน้องของบิ๊กโจ๊กได้เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจบกปปปว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคยถูกบิ๊กโจ๊กใช้ให้นำทองคำน้ำหนักทอง สองร้อยสี่สิบหก บาท ไปให้กับกรรมการปปชคนหนึ่งค่ะคดีนี้เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วได้มีการส่งสำนวนคดีให้กับทางปปชแล้ววันนี้มีการแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ดูภาพล่าสุดณขณะนี้นะคะเป็นการแถลงของรองจเรตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์
ตัวผู้บัญชา สองก็คือรถยนต์ที่เข้ามาที่สมาคมปากใต้ เพื่อมารับของจากผู้กล่าวหาคือพันตำรวจเอกภาคภูมิ เป็นรถประจำตำแหน่ง ของผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรอิสระจริง ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับมีอยู่จริง ส่วนการที่จะ ต่อสู้นะครับ คดีในส่วนของผู้ถูกกล่าวหานั่นเป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา แต่เรื่องทั้งหมด ควรจะถูกพิจารณาในกระบวนการของศาลยุติธรรม ใช่หรือไม่ครับ หรือจะ พิสูจน์กันบนศาลสื่อสังคมออนไลน์ ตัดสินโดยอินฟลูเอนเซอร์ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ผมเชื่อว่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำด้วยความรอบคอบครับเรียนพี่น้องประชาชน และเรื่องนี้ควรจะต้องนำไปสู่การพิจารณาไต่สวนหรือดำเนินคดีในชั้นศาลยุติธรรม โดยเฉพาะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับกับผู้ต้องหากลุ่มนี้ นะครับควรจะต้องเดินไปถึงจุดนั้นสักทีนะครับระยะเวลาลากยาว มานานจนกระทั่งเกิดเรื่องหลายเหตุการณ์ กระทั่งมาถึงเรื่องนี้นะครับอันนี้ผมก็เรียนสรุป จากที่ท่านได้รับฟังและรับชมเมื่อสักครู่ครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถาม ทางคณะผู้ร่วมแถลงข่าวในวันนี้เชิญครับ
ท่านครับการที่ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอก
ขออนุญาตให้สอบถามผ่านไมค์นะคะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ค่ะ
แปลว่าก่อนหน้านี้ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปร้องแร่แหกกระเชิงแถลงรายวันอะไรต่างๆ ก็คือหนึ่งในขบวนการที่ร่วมกับทางผู้ใหญ่ของปปช ในการทำเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ผมเรียนว่า แนวทางการต่อสู้คดีนะครับ ของผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาในคดีอาญาแล้วกัน ผมถึงเรียนว่า ต้องขอย้ำนะครับว่าปัจจุบันสถานะ ของท่านพลเอกสุรเชษฐ์นะครับ ท่านอยู่ในสถานะของ อดีตข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกคำสั่งไล่ออกจากราชการ และท่านยังมีสถานะเป็นผู้ต้องหา ผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญา ของตำรวจ หลายคดี และคดีที่เกี่ยวข้อง ของท่านส่วนใหญ่ ถูกส่งไปที่ปปช พี่น้องสื่อมวลชนคิดตามผมนะครับ คดีของท่านรองโจ๊กทุกคดีผ่านกระบวนการสืบสวนสอบสวนจากพนักงานสอบสวนก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีเว็บพนันมินนี่ คดีเว็บพนัน บี เอ็น เค ของคุณพิมพ์วิไลคดีนี้นะครับ ท่าน สุรเชษฐ์ถูกศาลออกหมายจับ โดยในกระบวนการที่ขอออกหมายจับนะครับมีพยานหลักฐานชัดเจน ว่ามีเส้นเงินจากเว็บพนัน บี เอ็น เค ของคุณพิมพ์วิไลโอนต่อไม่ขาดสายจนมาถึง ท่านรองโจ๊ก นะครับในรูปแบบที่ตกลงกันไว้ จนนำไปสู่การออกหมายจับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีพยานหลักฐาน พอสมควรในกระบวนการสอบสวน ในคดีเรื่องการ ตกแต่งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จที่ร่วมกันกับเจ้าที่ปปช มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่ปปปนะครับ เกี่ยวกับการตกแต่งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จถ้าพี่น้องสื่อมวลชนยังจำได้ว่าบุคคลที่ถูกกล่าวอ้าง ว่าเป็นผู้ ขายพระให้กับเซียนพระชื่อดัง จนนำมาซึ่งค่าในหน้าในการแนะนำ เจ้าของพระ เงินค่าในหน้าถูกส่งมาถึงท่านรองโจ๊กและท่านรองโจ๊กก็เอาไปซื้อปืน
ค่ะช่วงนี้เปิดให้สื่อมวลชนได้ซักถามนะคะสื่อมวลชนได้ถามถึงแนวทางในการต่อสู้คดีค่ะซึ่งท่านรองจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทไตรรงค์ก็ได้อธิบายถึงสถานะของบิ๊กโจ๊กณตอนนี้แล้วก็คดีที่เกี่ยวข้องที่มีการส่งไปถึงปปช.แล้วก็พูดถึงแนวทางในการต่อสู้คดีค่ะโดยก่อนหน้านี้ในช่วงของการแถลงข่าววันนี้ค่ะได้มีการเปิดคลิปเสียงทั้งหมดห้าคลิปนะคะเป็นคลิปเสียงของนายสอเสือที่มีการพูดคุยกับนายหอหีบแล้วก็มีการเปิดคลิปปฏิบัติการในการเข้าตรวจค้นเราจะกลับมาเกาะติดเรื่องนี้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ